ว้าว ใส่ accessory เข้าไป โอ้โห เป็นไง ดูด้านหลัง โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการ DIY เจ้ากีตาร์ตัวเก่าตัวนี้ให้เป็นกีตาร์ทราเวลเพื่อเหมาะแก่การพกพาสะดวกไปแคมปิ้งกัน พร้อมแล้ว ลุยเลยครับ แกะ accessory อุปกรณ์ต่างๆ เก็บไว้ครับ แกะออกได้เลยครับพวกนี้ แกะเข้าไป แกะเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ โอ้ของผมจะใช้ตัวรองหย่องตัวนี้นะครับ อะไรมัน ลอกออกไปเลย ว้าว นี่ผมต้องการใช้ตัวคอเฟตเท่านั้นเองครับผม ตรงคอนี่นะครับ มันหนาไปเดี๋ยวผมจะทำการเจียลงไปสักหน่อยแต่งให้ให้เล่นง่ายๆขึ้นครับ เตรียมคอเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการตัดแบบตัวกีตาร์นะครับ เอาที่เราต้องการเลยครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหล็กขันคอนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการบากเจ้าตัวกีตาร์ตัวนี้นะครับนี่เข้าไปแล้วก็ฝังเหล็กขันคอเนี่ยเข้าไปด้วย คอกับตัวนะครับ ในรูปลักษณะแบบนี้ครับของผมครับปึ๊บนี่แล้วก็เข้ากึ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เหล็กขันคอนะครับ ผมจะใช้ตัวรองหย่องตัวเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะออกมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการตัดแต่งนะครับอ่ะไปเริ่มกันเลยครับ หาตำแหน่งตัวหย่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเจาะตัวลูกบิด เข้าไปในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ของผมจะอยู่แบบนี้เลยนะครับ เรียงกันแบบนี้เลย นี่ นี่ จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ครับอ่ะ เดี๋ยวเราไประยะห่างของลูกบิดนะครับ จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ผมทำการมาร์กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว ร้อยขึ้นมาครับนี่ นั่นนี่ครับทั้งหมดนะครับจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เลยครับ อ่ะจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับนี่ใส่เข้าไปเลยนี่ วางตำแหน่งระบบเสียงครับไอตัวระบบเสียงนี่นะครับผมซื้อมาจาก Lazada ครับนี่หาสั่งซื้อได้เลยครับ ผมจะวางตำแหน่งอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ตรงกลางเลยครับผมประมาณนะครับคล้อยไปหลังสักหน่อยหนึ่งครับผมนี่ จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เลยนี่ นะครับอ่ะ ทำการวางตำแหน่งได้เลยครับ นี่ตัดให้มันทะลุไปเลยครับ ขันเข้าไปได้เลยครับ ขันทดสอบทดลองก่อนนะหาตำแหน่งก่อนนะครับไอ้เจ้าแจ็คเสียบนะครับเราจะเอาไว้ตรงตูดมันเนี่ยนะครับ ขวานต่อไปครับเพื่อจะทำการฝังเจ้าตัวนี้เข้าไปผมทำการเซาะร่องเจ้าตัวโทนกับวอลลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเราจะทำการ เซาะร่องเจ้าตัวเสียบแจ็คนะครับนี่ครับจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ใต้ตูดตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป แบบนี้ อ่ะ ลุยเลยครับ จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับนี่ตัวแจ็คนะครับเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เลย นี่ครับผมส่วนข้างหลังนี้เดี๋ยวเราจะมีแผ่นอะคริลิกปิดนะครับผมแบบกีตาร์ไฟฟ้าเขาจริงๆเลยอ่าไปดูขั้นตอนต่อไปครับ นั่น สายลุงมันก็มีความงามอย่างสายลุง ปาบของให้ ผมจะทำการติดคอเข้าไปนะครับโดย ใช้กาว ยางก่อนนะครับ ของผมจะใช้กาวยางก่อนนะ เพื่อจะทำการติด เข้าไปให้อยู่ก่อนอ่ะทากาวได้เลยครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะทีหลังครับ ทาไว้เลยนั่น รอกาวแห้งสักพักหนึ่งนะครับสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ยนะครับแล้วเราค่อยนำมาติดกันครับผม จัดการติดตั้งเข้าไปได้เลยครับนี่ครับโบ๊ะเข้าไป อ่าแล้วก็เรามาร์กตำแหน่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอ้ขยับแทบไม่ได้เลยอะแน่นอนอะ กาลาเทคครับกับขี้เลื่อยแบบละเอียดนะครับ ผสมกันเข้าไปคนให้เข้ากันแล้วเราก็จะนำไปอุดนะครับตามที่ตะเข็บต่างๆอุดเข้าไปเลยนี่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขัดออกตรงไหนเราจะอุดก็ใส่เข้าไปเลยครับ จะใส่ตัวล็อกสายนะครับตรงด้านหัวนะครับจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ครับอ่ะติดตั้งเข้าไปได้เลยครับขั้นตอนต่อไปทำการเจาะรูนะครับหกรูเพื่อจะทำการร้อยสายขึ้นมาครับผมอ่า ด้านหลังนะครับจะทำการคว้านให้เป็นเบ้านะครับเพื่อจะเอาไว้ล็อกตัวลูกหมุดนะครับของสายครับอ่ะ อ่านี่ครับผมตัดตัวเจ้า pickguard ปิดด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะไปถอดแล้วก็ขัดลงรายละเอียดนะครับใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะครับแล้วก็ทำสีกันครับ ทำการติดตั้งอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆเข้าไปได้เลยครับใส่ที่รองหย่องเข้าไป ติดตั้งระบบเสียงเข้าไป ปึ๊บ ครับอ่า เก็บสายเรียบร้อยแล้วครับด้านหลังขั้นตอนต่อไปเอากาดเลยครับกาดปิดด้านหลังเลยนี่ เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปครับ ปิดเหล็กขันคอ นี่เลย คอเบี้ยวคอคดเราก็จะได้เปิดออกมาขันกันได้ปั๊บเขาให้ อ่าติดตั้ง accessory เข้าไปตัวโทน นี่ volume นั่น นี่ นี่ นี่ใส่ตัวเกาะสายสะพายเข้าไปครับนี่อยู่ในรูปลักษณะแบบนี้อันนี้ตัวเดิมนะครับที่ได้มาจากตัวกีตาร์โป่งนะครับของมันเลย อ่าใส่เข้าไป ใส่ลูกบิดครับ นี่ นี่ครับ นี่ ขั้นตอนไหนไม่ละเอียดก็ ดูให้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ อ่านี่จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ แล้วก็ขันน็อตครับทำการติดเจ้าตัวเก็บปิ๊กเข้าไปอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับของผมครับอ่ะติดเข้าไปได้เลยประมาณนี้นั่นกำลังดี ทำการใส่ pickguard ข้างหน้าเข้าไปครับน่าจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เลยครับแล้วแต่นะครับว่าใครจะตัดรูปทรงไหนครับเอาที่ตามใจชอบเลยครับอ่าใส่เข้าไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ pickguard ด้านหน้าครับผม โอ้โหดูเป็นไง น่าเล่นไหมครับผมกีตาร์ travel ผมโอ้โห นี่ ใส่ accessory เข้าไปโอ้โหเป็นไง ดูด้านหลัง โอ้โห เอาละทีนี้ครับขั้นตอนต่อไปใส่สายกันครับนี่จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับซึบเข้ามาเห็นไหมครับนี่ นี่ ดึงขึ้นมาเลยนั่น ป้าบก็ให้ อ่ะเดี๋ยวผมทำการร้อยก่อนนะ เดี๋ยวมันจะไปทิ่มตากล้องเอาปึ๊บ นี่ข้างหลังจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมเห็นไหมหมุดอะ นี่นะครับหมุดจะอยู่อย่างนี้เลยครับผมล็อกหมุดไว้ตรงนี้เลยอ่า พลิกมามาด้านหน้าเลยครับ จัดการเลยนี่วางเข้าไปเลยนี่จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เลยครับนี่ นี่ทำแบบนี้นะครับทุกสายเลยอ้าวลุยเลย เป็นที่สาม ปั๊บนี่โอเค แล้วหมุนเลยครับผม โอเคไหนดูซิ โว้ แล้วค่อยๆปรับแต่งไปนะครับ set up ค่อยๆเซตกันไปเรื่อยๆครับติดตรงไหนก็ค่อยว่ากัน ถ้ามันต่ำไปมันติด fret นะครับก็ลองเอา หาที่รองตรงนี้นะครับเพราะว่าเราใช้ระบบอันเก่าหมดเลย ของกีตาร์โปร่งนะครับ แล้ว อืม นี่ นั่น เส้นสุดท้ายแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกีตาร์ travel ของผมนะครับถูกใจมากๆเลยครับนี่คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำตู้แอมป์ travel ตัวเล็กๆนะครับเพื่อจะสะดวกในการพกพานะครับ ขั้นตอนไหนนะครับที่ดูแล้วไม่ค่อยละเอียดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถือว่าดูเป็นแนวทางแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้เอานะครับอ่าอย่าลืมตามไปดูคลิปต่อไปนะครับตู้แอมป์ power ตัวเล็กๆนะครับอ่าขอบคุณที่รับชมนะครับอ่าสวัสดีครับ